ลอย ห่วงชีวิตหน่อยหน่อย
อยากได้
บอก
มี2 3แล้วนะคะ อยากได้4ดูซิจะรับได้มาเรีย ดูซิจะรับตัว4ได้ไหมตัว4ได้2ได้3ได้4แล้วจะเอาทำยังไง อ้าวมีทั้งหมด4ล้อนะคะ มีทั้งหมด4ล้อดูวิธีเล่นของนาตยา4ล้อจะเล่นยังไง ดู4ล้อของเขานะคะเขาจะเล่นยังไงนะคะ4ล้อ มีห่วงยาง4ห่วงนะคะ ล้อรถ4ล้อเลยจะขับยังไง นาตยาจะขับยังไงของเขา ดูเขาจะขับเคลื่อนยังไงกับ4ล้อ <laughs> ดูเขาจะขับเคลื่อน4ล้อยังไง
สองล้อ
ได้2ไม่พอเอา4ค่ะ ตอนนี้ได้ทั้งหมด4นะคะ4แล้ว ดู เดี๋ยวจะแกล้งเอานะคะดูเขาห่วงเขาจะทำยังไง4ล้อของเขาเขาจะเก็บไว้ยังไง ห่วง <laughs> ดูนาตยา เอา4นะคะ มี2 <laughs> เอา เล่นให้สะใจเลยนะคะสี่ล้อเลยนะคะ4ล้อเลย อะไรคุณนาย ฮะได้2ไม่พอเอา4เหรอ เจ้า5 <laughs> เอาอีกอันนึงนะ เอา5